ชื่อโนหนึ่งครับ
แบงปีอันนี้น้าแจ่มหลับจุงเบยครับ
วันนี้ครับเป็นวัน Track Day ที่มี supercar hypercar มารวมกันกว่า เจ็ดสิบ คัน หรือมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านครับทุกคน ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะเพื่อนๆเราเนี่ยจะไปหาคำตอบกันว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไรเขาถึงจะครอบครองรถสวยๆแบบนี้ได้ครับทุกคนไป มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าไม่เห็นเธอนาน
แต่จริงๆ คือไปด้วยทุกที่เลยนะทุกคนแค่ไปอยู่เป็นเบื้องหลังแทนแล้ว
<laughs> อ่ารู้ไหมวันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล
ที่ นี่จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
บุรีรัมย์
นี่ขอโม้นิดนึงนะเพื่อนๆที่เป็นสนามมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ ระดับโลกเลยนะ
มาที่เนี่ยรู้สึกแบบ feel เหมือนอยู่ที่เราเคยไปอะอะไรนะ
เซปังไปขับรถฟอร์มูล่ามานะไปดูคลิปได้นะ
แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมา track day นะคะ ทุกคนตื่นเต้นมากเพราะวันนี้รถมาต้อง เจ็ดสิบ คัน
เออมาทุกแบรนด์เลยนะตั้งแต่ Porsche Ferrari นี่เฟอร์ก็มีโลมามาโชว์นะมี
เออ
เอฟเก้าสิบ
อืม
มี เอฟ แปด นะแล้วก็มี Porsche มี จี ที สาม อาร์ เอส แล้วก็นี่นี่มาฝั่งนี้นะครับ mclaren นี่พาไปดูดีกว่ากิจกรรมวันนี้นะครับจัดโดยกลุ่ม แอล เอ็ม เอฟ พี สองศูนย์สองศูนย์ นะเพื่อนๆเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเล่าให้ฟังว่ากลุ่มนี้จัดขึ้นมาทำไมนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนี่บูธ
อืม ใช่
mclaren มา
โหสวยมากอะทุกคน
อาทูล่าอาทูล่าปกติก็จะซื้อแม็กแค่ซิมแนนนะครับแต่เป็นแมคโดนัลล์
แมคโดนัลล์
<laughs> เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ต้องรู้สิ
เอาเปิดไม่ได้ละ เปิดไม่ได้คือเป็นระบบ security นะครับเห็นไอซิมแนนเนี่ยไม่ได้เลย
ล็อกไปเลย
ต้องแบบคนหน้าตาดีขับเท่านั้นถึงจะเปิดได้
อ้าวเขาหน้าตาไม่ดียังไง
เขาหน้าตาไม่ดียังไง
ล้อเล่นนะครับ
ล้อเล่นนะครับ
แต่ว่าสวยมากนะ วี หก Hybrid เดี๋ยวนี้ทุกคนถ้าแบบอยากได้รถแรงสมรรถนะสูงๆนะเราจะเห็นว่าไฟฟ้าเนี่ยมันมีส่วนร่วมในรถยนต์มากขึ้นแล้ว จัดเลยใช่ไหมครับผ่อนสักสามร้อยงวดนี่ตกเท่าไหร่ครับเอาไม่ได้นะครับไม่ได้เริ่มต้นประมาณยี่สิบเอ็ดล้านก็ถือว่าราคาน่ารักกด
<laughs> อืม
option เต็มๆเนี่ยก็ประมาณสี่สิบเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แซวเล่นนะครับแซวเล่นนะครับ
<laughs>
เฮ้ยวันนี้แบบสีแบบค่อนข้าง colorful เลยนะแล้วก็แบบ
เออ colorful มากวันนี้
นี่เจ็ดสองศูนย์เฮ้ยเจ็ดหกห้าเยอะมากก็บางคันพันม้าทุกคนโหดมากแล้วบางคันใส่ยาง
อืม
slick เข้าใจว่ายาง slick คืออะไร
ยางสลิดต้องเป็นอะไรที่ช่วยทำให้รถไปได้ไวมากขึ้นแน่ๆ
ใช่ยางแบบรถแข่งเลยอ่ะเดี๋ยวพามาดูคันนึงอันนี้สวยมาก เจ็ดสองศูนย์ เอส ที่ใส่ชุดแต่งฟอกคาร์บอนน่ะเพื่อนๆดูดิโอ้ my god อยากได้อ่ะอีกสามเดือนวันเกิดนะ
Happy birthday.
Sing the damn song!
ฟอกคาร์บอนทั้งคันนะ
อ่าเป็นลมก่อน
และนี่นะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ เอส ในทริปนี้เนี่ยเราจะมีแข่งเดิมพันกับ SPD ด้วยนะครับ ใครแพ้ลบลายมาฝั่งของ Lamborghini บ้างนะครับ นี่นะครับ รถ SPD No หนึ่งนะครับ แล้วก็รถสุดหล่อของเรานะครับ Life of Car นี่มาดู Rear Wheel Drive Evo ของ Renaso นะ วันนี้ Renaso จัดทีม service มาให้ดูแลอย่างดีมากๆนะครับ
อืม
รถผมก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกเรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยดูเรื่องลมยางอ่านี่เพื่อนๆเป็นไงสีนี้
น่ารักคิคุพี่ต้นกับแม่ออย
รถใครรถใคร ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Evo นะขับสี่นะเพื่อนเกาะมาก สีแดงก็สวยนะ สีแดงก็สวย
ใช่สีแดงสวย
คือวันนี้เหมือนเรามาดงลูกกวาดอะเพื่อนๆ เราไม่ได้สนใจรุ่นรถแล้วครับ สนใจเฮ้ยสีนี้สีนี้สีนี้ใช่แล้วก็นี่นะครับ
สีนะ สวยมาก
เอส วี เจ เพื่อนๆ แล้วฝั่งนู้นก็จะมี Aventador สีเทาอยู่ แล้วก็คันนี้เป็น Evo ที่แต่งมาสวยมากๆนะฟอร์คาร์บอนอีกแล้วอ่ะทุกคน แล้วก็ เจ็ดสองศูนย์ เอส คันนี้ก็จูนมาด้วยนะครับเท่จริงๆ ส่วนนี่นะเพื่อนๆ คันนี้เนี่ยโหดที่สุดของวันนี้ละเพราะเป็น 765lt จูนมาพันม้าพันหนึ่งร้อย torque นะ แล้วก็ใส่ยาง slick ได้ข่าวว่าเพิ่งไปรับมาจากอเมริกาเลยคือหายากมากเพื่อนๆ รอจับตาดูเวลาในสนามนะโหดมากๆ เอาเป็นว่าเราเดินมาประมาณนี้เป็นไงหิวข้าวยัง
หิวข้าวแล้ว วันนี้ก็ได้ยินเสียงแบบฟูตลอดทั้งวันนะคะทำให้หัวใจเต้นตึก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 
ฟู่ทั้งวัน โอเคแล้วเพื่อนๆก็ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่านะครับว่าเศรษฐีที่ได้ครอบครองรถซุปเปอร์คาร์แบบนี้เขาทำงานอะไรกันบ้างเขาเริ่มจากจุดไหนมาก่อน
อืม อืม ใช่
เคยดู TikTok ชื่อ Daniel Mac ป่ะไปไล่ถามแต่ละคนว่าทำงานอะไร What do you do for living เดี๋ยวเราจะมาถามคนไทยให้นะครับเพราะเขาไม่น่ามาไทย
อ่ามาในมุมมองแบบประเทศไทยคนไทยเนาะ
อ่า ถั่วต้มนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วไป
ไป
พี่ทำอาชีพอะไรครับเนี่ยจะได้ครอบครองกาลาโดสวยๆแบบนี้
อ๋อผมขายต้นไม้ครับ
ขายต้นไม้เหรอพี่
ขายต้นไม้ด่างครับ
อ๋อ ได้ครับแล้วอาชีพแรกคืออะไรครับพี่
ยูทูบเบอร์ครับครับ
อาชีพปัจจุบันต้นไม้ด่าง
ขายต้นไม้ด่างเลี้ยงหมาครับ
เลี้ยงหมานะครับแล้วรถคันแรกคืออะไรพี่
อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ ครับ
โอ้โห
ครับ
คันแรกก็แค่สี่เลยนะแล้วปัจจุบันกาลาโดขั้นต่อไปอะพี่
ครับ ครับ กาลาโดสามคันครับ
กาลาโด คันเดียวไม่พอพี่คันเดียวไม่พอนะครับโอเคขอคำคมให้แบบว่าบ่งบอกตัวพี่ว่ามาจากตรงนั้นถึงวันนี้ได้นะครับ
อ๋อ อันนี้ผมมีน้องที่คำคมเก่งมาก เอ๊ะไม่ได้เนี่ย
อ่ะมาเลยพี่มาเลย
คนนี้เด็กบ้านผมอ่ะ
เด็กปั้นนะครับอ่ะ
คำคมเกี่ยวกับความรักกับรถคติการใช้ชีวิต
ความรักกับรถ ถ้าเธอรักรถแปลว่าฉันรักมัน แต่ถ้าเธอมารักฉัน แปลว่ารถของฉันนั้นโกหกเธอ ถ้าเธอรักรถแปลว่าฉันรักมัน แต่ถ้าเธอมารักฉัน แปลว่ารถของฉันนั้นโกหกเธอ
โอ้โหคันนี้เท่มากเต็มมากจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อบิวครับ
ชื่อบิวนะครับคุณบิวทำอาชีพอะไรครับ
ผมทำธุรกิจท่าทรายครับ
รถคันแรกของคุณบิวคืออะไรครับ
โตโยต้าพีอูดครับ
เอาพีอูสเหรอครับ
ใช่ครับขับไปเรียน
ขับไปเรียนมหนึ่ง
มปลายครับ
อ๋อมปลาย แล้วรถคันต่อไปที่อยากได้
เป็น mclaren Artura ครับ
จัดไปครับคุณบิว โอ้โหรถลายแบบนี้นะครับคุณคุณนะครับชื่ออะไรเนี่ยเรา
ชื่อโนหนึ่งครับ
อ๋อคนเผื่อคนไม่รู้จักนะครับโนหนึ่งอันนี้รถอะไรครับ
Lamborghini Huracan ครับ
Lamborghini นะครับจะถามคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะครับว่าทำอาชีพอะไรครับถึงมีรถแบบนี้ได้
หาเงินแบบโนหนึ่งครับ
รถคันแรกที่เคยขับเป็นเจ้าของเนี่ยคืออะไร
เทสลาครับ
ปัจจุบัน Huracan
ใช่
แล้วอนาคต
จักรยานนะ
จักรยาน
จักรยาน
อาชีพแรกคืออะไรเนี่ย
ขอตังค์แม่ครับ
ขอคำคมให้น้อนๆที่ดูอยู่หน่อยครับ
ถ้าอยากเป็นยูทูบเบอร์นะฮะต้องโนหนึ่งเท่านั้นครับผมแค่พี่คนเดียว
อ่ะคนอื่นก็ไม่ได้ดิ รถสวยมากเลยครับพี่
ขอบคุณครับ
อยากถามว่าเออพี่ทำงานอะไรครับ
ครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายครับผม
เป็นถึงผู้จัดการฝ่ายขายนะครับถึงจะได้ครอบครอง Lamborghini แบบนี้ได้
อ๋อไม่ได้ครับรถบริษัทครับผม
อ๋อครับวันนี้พี่พีชก็ทำเวลาสถิติไว้หนึ่งสี่ห้า
ครับครับ
รถคันแรกของพี่คืออะไรครับ
ถ้าซื้อเอง บี อาร์ แซด ครับซูบารุ
โอ้ แล้วคันปัจจุบันคันปัจจุบันถือว่าคันนี้
คันปัจจุบันก็ยังอยู่ซูบารุนี่แหละครับ
แล้วอนาคตอ่ะพี่
อนาคตเหรอครับถ้ามีเงินพอคงเป็น Lamborghini ครับ
ferrari เหรอพี่
Lamborghini ครับ
อ๋อ Lamborghini ฝากคำคมให้กับคนที่ดูอยู่หน่อยครับ
ผมไม่ค่อยมีคำคมเลยอ่ะนึกไม่ออกอ่ะเอาเป็นว่าถ้า track day วันนี้ก็เอาขับเรื่อยๆ safe safe ครับผม
คุณหน้าคุณตานะครับในวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยต้องรู้จักนะครับแอนดรู
ครับ
เออหลายคนจะรู้นะครับว่าพี่เขาเนี่ยดูแลรถแบบรถซิ่งรถสปอร์ต supercar hypercar เยอะมากรถปัจจุบันที่พี่ใช้อยู่คืออะไร
ก็จริงๆแล้วชอบ Porsche ครับต้องบอกว่า Porsche เหมาะกับทั้งถนนกับ track ด้วยแต่ใจนี้รัก Lambo นะครับ
อ๋อ แล้วที่พี่ใช้ขับในสนามครับ
เป็น Porsche ครับ จี ที โฟร์
พี่ทำอาชีพอะไรครับถึงจะมีรถเท่ๆขับ
บริษัทเรา AutoWorks ทำเกี่ยวกับรถยนต์อยู่แล้วฮะแต่งรถจูนรถ
แล้วรถคันต่อไปที่พี่อยากได้
list มันยาวมากเลยฮะ
โอ้ยยาวมากเลย
เอส ที โอ หลังจากได้ขับในสนามแล้วก็เป็นรถในฝัน
อาชีพแรกของพี่คืออะไรด้วย
ไม่เกี่ยวกับรถเลยครับเกี่ยวกับอสังหา
โอ้โหคันนี้นะเพื่อนๆ McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส นะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อเอกครับหรือเอกวัสก็ได้ฮะ
อ๋อรถสวยมากพี่
ขอบคุณครับ
อยากรู้ว่าพี่ทำอาชีพอะไรถึงจะได้ครอบครองรถเท่ๆแบบนี้
หลักๆก็มีโรงรับจำนำนะครับแล้วก็ขายนาฬิกาเป็นแบบงานอดิเรกจากใจชอบซื้อมาขายไปใส่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อาชีพแรกของพี่คืออะไรครับ
เมื่อก่อนนี้ผมประมูลเครื่องจักรในโรงงานขายออกต่างประเทศ
แล้วรถคันแรกของพี่คืออะไรครับ
Honda
แล้วรถอนาคตพี่ที่อยากได้
ถ้ามีกำลังไหวก็ เจ็ดสองศูนย์ หรือ 765lt ไปเลยอะไรเงี้ยครับใฝ่ฝันไว้ก่อนนะฮะ
พี่เอกใช้คำว่าใฝ่ฝันนะแต่นาฬิกาพี่แกเนี่ยซื้อได้เป็นโหลครับรถนะครับรถนะครับฝากนิดนึงพี่เอกคำคมพี่คำคม
ลงทุนให้ถูกที่นะครับแล้วเดี๋ยวกำไรมันจะตอบมาหาคุณเองครับ
เทอร์โบ S นะครับโหดมากคันนี้นะครับ เอ้าแล้วแจมพี่สวัสดีครับโอ้โหเผื่อใครไม่รู้จักพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ น้าแจ่มลำจุงเบยครับ
อ๋อทำไมต้องแหลมจุงเบยพี่
ไม่รู้เขาเรียกมากันครับผม
อ๋อเป็นฉายาใช่ไหมครับจริงๆนะแจ่มรถเยอะมากแล้วน้ามีรถอะไรบ้างครับ
ครับผม วันนี้เอา Huracan มา แต่ว่า
โอ้
เมื่อกี้บอกเขาแล้วไม่วิ่งแล้ว
ทำไมครับ
เมาโค้งแล้ว
<laughs>
เมาแล้ว
ครับ
ก็เหลือ Taycan Turbo S ครับ
อยากจะมีรถเท่ๆแบบน้าเนี่ยน้าทำอาชีพอะไรครับตอนนี้
ทำร้านแต่งรถครับครบวงจรครับ เกี่ยวกับรถซ่อมแต่ง
ทุกอย่าง
car detailing ทุกอย่างครับ
แล้วก่อนที่น้ามาตรงนี้อาชีพแรกน้าทำอะไรครับ
เพ้นท์มือถือ
จริงเหรอ
เพ้นท์เพจ
อ๋อคุณน้าแบบศิลปะนะอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยชอบครับ
ปัจจุบันไม่ทำละ
ไม่ได้ทำนานแล้วครับ
รถคันแรกในชีวิตน้า
เค อี สามสิบครับผม
ยังอยู่ไหมครับไม่อยู่เลยโอเค
เละไปแล้วครับ เหลือครึ่งคันครับ ครับผม
<laughs> แล้วรถคันต่อไปแล้วกันนะที่แบบอยากได้
ไอ้ Roadster ครับ
อืมเทสลา
เทสลาพอขับรถไฟฟ้าแล้วมันติดใจครับ
ปื๊ดเดียวไปเลยใช่ไหมครับจัดคำคมอะไรก็ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็จริงๆชีวิตผมก็มีหลักการอยู่แค่นี้นะฮะคือขยันซื่อสัตย์ชัดเจนครับ
โอ้โห
แค่นี้ครับ
นี่นะครับระดับตำนานนะครับพี่สวัสดีครับโอ้รถสวยมากเลยพี่ชื่ออะไรครับ
ขอบคุณครับชื่อกิตครับ
พี่กิตนะครับวันนี้เนี่ยจริงๆพี่ไม่ได้มาคันเดียวนะพี่จัดสามสี่แล้วก็สี่ห้าแปดมาด้วยอยากรู้ว่ามีรถสวยๆแบบนี้พี่ทำงานอะไรครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ก็เป็นเจ้าของอู่ sky gallery ครับ
อ๋อ
ทำ
เปิด sky gallery
ครับก็ทำพวก Skyline ครับแล้วทำสองสามสามสามสี่สามห้า
เรียกว่าใครสาย
ใช่
Skyline gtr เนี่ยมาได้หมดเลยอยากเอาโตโยต้าแปลงเป็น
ครับ
Skyline ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้นะไม่ได้อยากรู้ว่าก่อนพี่มาตรงนี้อาชีพแรกของพี่ในชีวิตคืออะไรครับ
ก็เป็นเซลล์ครับเป็นเซลล์ขายน้ำมันเครื่องคาสตอนครับหลังจากนั้นก็มาทำแปลงผักไฮโดรโปนิกแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองชอบรถไงตอนนั้นช่วงทำผักแต่งรถไปด้วยแล้วก็
อืม มันอยู่ในสายเลือด
ใช่ครับพอทำรถแล้วแบบเพื่อนๆลูกค้าชอบก็เลยตัดสินใจทำรถยาวเลย
อ่าก็เลยมาถึงตรงนี้เลย
ก็เริ่มทำตรงนี้ ใช่ครับ
แล้วรถคันแรกในชีวิตของพี่คืออะไรครับ
อีโวครับ
Evo
ใช่ครับ
อ๋อ Huracan Evo อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อีโวเจ็ดครับอีโวเจ็ดใช่ครับ
อ๋อ Evo เจ็ด Evo เจ็ดยังอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่แล้วครับ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
<laughs> โอเคพี่แล้วรถอนาคตของพี่คืออะไรครับที่อยากได้
อยากทำ r35 เนี่ยแหละคืออยากส่งไปทำที่นิสโมที่ญี่ปุ่นนี่คือสิ่งที่อยากจะทำ
คือจากไปเจอของ original เลย
ใช่ครับ
ถ้าเขาทำกลับมาแล้วแรงสู้เราไม่ได้ครับ
ไม่จริงๆไม่ได้เน้นไม่ได้อยากได้แรงอ่ะได้แบบว่าคำว่านิสโมอ่ะจากสำนักโอโมริอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับ
อ๋อมันแบบมันคุณค่าใช่ไหมครับอืมขอฝากคำคมหน่อย
ก็ถ้าคิดจะทำอะไรก็ตั้งใจทำให้ที่สุดหาสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักครับถ้ายิ่งเจอเร็วก็ยิ่งประสบความสำเร็จเร็วครับ
ครับผม วันนี้เนี่ยเพื่อนๆสงสัยว่ากลุ่ม แอล เอ็ม เอฟ พี สองศูนย์สองศูนย์คืออะไร
ครับ
บางคนทักมาว่าเฮ้ยพี่แข่งผิดปีเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่า
อาจจะให้พี่ต้นกับพี่กิวนะครับ
ครับ
ครับ
เล่าให้เพื่อนๆฟังนะ
ผม คือกลุ่ม แอล เอ็ม เอฟ พี เนี่ยเราก่อตั้งมาก็ เจ็ด ปีแล้วเนาะคำย่อของมันนะคือ L ก็คือ Lambo นะ M ก็คือ McLaren
อ่า
F ก็คือ Ferrari
ปอร์เช่อ่าจริงๆจริงๆขาดโรลส์รอยเบนลี่
อ่าโอ้โหเก่งฮะ
โอ้
อาวดี้
<laughs>
อันนั้นยาวเลย
อ่า
เอายาวไปใช่ไหม
ยาว
ยาวไป
ครับโอเคครับ
ไปนะฮะถ้าเอามาหมดนี่น่าจะชื่อกลุ่มยาวมาก
แล้วก็ ยังยัง ขายนิดนึงคือสองศูนย์สองศูนย์ก็คือปีที่เรา
อ่าแล้วก็สองศูนย์สองศูนย์
ก่อตั้ง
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 นะครับต้องบอกว่าพี่ใหญ่แล้วกันเป็นคนก่อตั้ง
อ่า
เป็นคนก่อตั้งขึ้นมา
ขึ้นและอยากจะให้สมาชิกทุกคนที่มีรถในแบรนด์แบบนี้นะครับเข้ามาขับรถเล่นกันโดยจะไม่เก็บรายปีนะฮะ
ครับ
ครับผม
ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้
อืม
ครับ
นะฮะ
สนุกสนานติดต่อพี่ต้นได้เลยหรือพี่กิว
อ่าก็ในกลุ่มเนี่ยเราก็จะจัดกิจกรรมกันทั้งปีอยู่แล้วอย่างการขับ Track Day เนี่ยก็ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วก็จะพยายามจัดไปใหม่ในทุกๆปีนะฮะเพื่อให้มาเบลอแบบความมันแบบเมื่อกี้
ใช่ ใช่
นะฮะ
บอกว่าโอกาสที่เราจะขับ supercar ในสนามช้างนี่มีน้อยมากๆนะ
ใช่เพราะเราอยากให้ทุกคนที่แบบซื้อรถ supercar ไปได้แบบใช้เต็มประสิทธิภาพมาโจ้วันนี้โจ้ใช้เต็มประสิทธิภาพไหม
เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
เกิน limit เลยนะ
แล้วครับผม
ก็ดีใจที่เห็นโจ้สนุกนะฮะ
ดีใจเหมือนกันครับที่จัดสนุกสนุกแบบนี้ครับ นี่ครับ เอฟ แปด สวยมากเลยนะเนี่ยนี่มาใหม่เลยนะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผู้ชมครับเดียครับผมครับ
โอเคพี่รถสวยมากพี่ทำงานอะไรครับ
รับเหมาก่อสร้างครับผมครับ
สร้างบ้าน
สร้างคอนโดมิเนียมโรงงานสร้างโรงแรมเป็นงานก่อสร้างทั้งหมดครับ
อาชีพแรกของพี่คืออะไรครับ
ก็เป็นพนักงานบริษัทขายน้ำมันอุตสาหกรรมครับแล้วก็เพิ่งมาทำก่อสร้างได้มาสักสี่ปีได้แล้ว
แล้วรถคันแรกในชีวิตพี่คืออะไรครับ
huracan ครับ
โอ้รถคันแรกในชีวิตก็
แล้วก็ อาร์ แปด ไอ แปด มาสามคันพร้อมกัน
ตอนนี้ยกเซตไปแล้ว
ทั้งหมดยกเซตไปแล้วครับเพื่อมาซื้อเฟอร์กับแลมโบ
โอเคพี่แล้วรถในฝันพี่อยากได้
Ultimate
อ๋อเอาเวน gen gen สุดท้ายฝากคำคมให้กับคนที่ดูอยู่ครับ
โอเคครับน้องๆคนไหนที่ท้อนะครับให้คิดเสมอนะครับว่าไม่มีอะไรครับที่เราทำไม่ได้ครับถ้าเรามีความพยายามมีความตั้งใจนะครับมีความฝันยังไงทำได้หมดครับผมถ้าไม่มีฝันเลยมันก็ไม่มีโอกาสที่จะมามีเหมือนวันนี้ครับเพราะพี่ก็ไม่ได้เป็นคนรวยมาก่อนก็เป็นคนจนมาก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณโจ้มากเลย
ขอบคุณครับ มาสองคันใช่ไหมพี่
ใช่ครับมาผมกับแฟนคนละคัน
โอ้โหมีคาเรล่ากับ
เจ็ดสองศูนย์
จะบอกว่าเจ็ดสองศูนย์แต่ว่าเออน่าจะเกินพันม้าไปแล้วนะครับคันนี้
ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยครับ
อ๋อแปดเก้าร้อยมานะพี่
ใช่ครับ
พี่ผมอยากรู้ว่าพี่มีรถสวยๆแบบเนี้ยพี่ทำงานอะไรครับ
ผมเป็นรถยนต์มือสองครับขายพวกรถเก้าสิบรถ
ครับ
เจ ดี เอ็ม
แล้วก่อนพี่จะทำเต็นท์ตรงเนี้ยพี่ทำอะไรมาก่อนครับอาชีพแรกเลย
ตั้งแต่พบแฟนสมัยเรียนก็ขับวินมอเตอร์ไซค์ก็ขับวินมอเตอร์ไซค์จนส่งแฟนเรียนจบประมาณปวชปีสามแล้วก็มาทำไฟฟ้าประปาอะไรเนี่ยเรื่อยเลย
ทำทุกอย่างเลย
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
ครับจนมาจับอันนี้แหละมัน work เกินเลย
ใช่ครับ มา work ตรงพวกรถ เจ ดี เอ็ม เนี่ยครับก็เร็วหน่อย
ครับ รถคันแรกของพี่ที่พี่ซื้อ
วอลโว่สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
ใช่ไปซื้อกับแฟน
ยังอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ไปไหนแล้วไม่รู้ใช่ครับ
พี่มีคำคมอะไรไหมให้คนที่ดู
ก็ทำสิ่งที่ชอบครับถ้าชอบแล้วทำแล้วมันก็ดีก็โอเค
ครับ
ก็มีความสุขด้วยประมาณนี้
ถ้าชอบนอนเฉยๆอะพี่
อดตายครับ
ต้องขยัน
ต้องขยันหน่อยครับ
สวัสดี เอฟ ซี ของ Life of Car bkk นะครับห้อง Casa Thailand ครับ
อยากรู้ว่ามีรถสวยๆแบบนี้พี่ทำงานอะไรครับ
พี่ทำงานอะไรเหรอครับประดับยนต์ตกแต่งรถเปลี่ยนวิทยุเปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มต้นพี่ทำอาชีพแรกอะไร
ติดแก๊สรถยนต์ครับน้ำมันมันแพงเราก็เอาชุดแก๊สมานำเข้ามามาติดแก๊สก็จะถูกกว่าน้ำมันประมาณ สองถึงสาม เท่า
อ๋อช่วงช่วงที่เขาไปฮิตติดแก๊ส
ใช่ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มน้ำมันแพงแล้วแก๊สกลับมาดีก็ยังก็ยังทำอยู่ครับ
อ๋อยังทำอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดครับแล้วรถอะไรคือรถคันแรกของพี่ครับ
ก็เป็นเบนซ์ตากลมสองหนึ่งหนึ่ง
อนาคตพี่เล็งไว้
Supercar คันต่อไป
ครับ huracan ขับสอง
ก็ อาจจะเป็นแบรนด์อื่นบ้าง ferrari หรือ mclaren อะไรอย่างงี้บ้าง
มี specific รุ่นไหมพี่
ยังไม่คิดเลยครับเพราะว่ายังอยู่เก็บตังค์อยู่ตอนนี้
สุดท้ายฝากคำคม
ก็อยากจะฝากไว้ว่าทุกคนก็ต้องมีความฝันตั้งเป้าว่าอยากจะมีรถ supercar ในเมื่อเราอยากจะมีรถ supercar แล้วอ่ะสิ่งที่เราต้องทำอ่ะเราต้องเหนื่อยให้มันคุ้มกับสิ่งที่เราอยากจะได้เพราะฉะนั้นถ้าเราฝันเราใหญ่เราก็จะมีแรงในการทำงานนะครับเป็นพลังให้น้องๆครับผม
โอ้โหสุดยอดพ่อทีม Charisma to the moon นะครับ อันนี้นี่เท่ที่สุดในสนามแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยพี่
สวัสดีครับผมเจครับเอ่อเป็น McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส
พี่ทำงานอะไรครับ
ปัจจุบันก็จำหน่ายรถยนต์ Alphard เป็นบริษัท Car Story ครับ ก็จะมีแต่รถประเภท Alphard Vellfire อะไรแบบนี้ครับ
แรงไหมครับ
ใช่ครับ โอ้อันนี้รถบ้าน
อ๋อรถเดิมๆนะครับนึกว่ามาเจ็ดร้อยม้าเลยอาชีพแรกในชีวิตของพี่เลยคืออะไรครับ
ค้าขายรถเลยครับคุณโจใช่ครับ
เอาเหรอ
รถเบนซ์รถบีเอ็มทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าครับแล้วรถคันแรกในชีวิตที่พี่ซื้อเองคืออะไรครับ
ใช่ครับ โตโยต้าวีโก้ครับ
แล้วรถคันต่อไปที่พี่จะซื้อ
อยากได้ Ferrari ครับ เป็น วี สิบสอง แบบ dream car รถในฝันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อือครับพี่สุดยอดฝากคำคมให้กับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่หน่อยพี่
ครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็จะรออยู่ตรงนั้นแหละครับ เพียงแต่ความความพยายามของเราอ่ะมันมากพอหรือเปล่า ความพยายามของเรามันมากพอเนี่ยเราก็ไปได้เร็วขึ้น
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าทำผมพี่ขอโทษขอโทษเออสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจเย็นอ่า
วันนี้พบกับช่องน้าแจ่มนะผม
ไม่ใช่
หยอกหยอกอะไรนะได้ทูดิฟ
อ่า ไม่ใช่วันนี้จะเข้าเรื่องไหมครับเพื่อนๆครับอ่ะคุณเป็นใครเนี่ยหน้าคุ้นๆรถสวยเนี่ยรถสวยมากอาทูล่ารถสวย
ครับเอาเข้าเรื่องเลยครับพี่ ผมคือ ไม่ ไม่ใช่รถผม
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมไม่มีรถครับ
อ๋อไม่ใช่คันนี้คันนี้พูดผิดสีส้มนะครับสีส้ม
ไม่ใช่เหมือนกันครับผมก็มาจากช่องคุณ
เอา
SPD
อ๋อชื่อช่องแบงค์ปี
ใช่ bank pi อันนี้ช่องผมเองใช่
อ่าทำไมต้องปี
ชื่อจริงผมคือปิยวัฒน์ใช่ผมเลยเอาปีมาเพราะว่าเพื่อนมันชอบล้อ
อ๋อ อ๋อแบบปี
เราก็เลยเอาไอ้คำล้อมาตั้งแม่งเลยใช่
สุดยอดเป็น logic ที่ดีมากๆ
ใช่เราก็จะพูดก็พูดไปก็เนี่ยช่องผมแค่นั้นแหละเออ
อ่าเออใครมีอะไรก็เจอได้
เออก็ปีก็แล้วไงวะ
เออก็เออแล้วไงก็วัดได้อ่ะเออ
ก็ก็ปีอะครับผมหยอกหยอก
เออ
ครับผม
อ่ะโอเควันนี้เนี่ยที่จะมาถามคือวันนี้เพื่อนๆจะอยากรู้ว่าปัจจุบันทำอาชีพอะไรครับ
ครับ เป็นยูทูบเบอร์ครับกับเปิดร้านกุ้งถัง
อ๋อ จริงเหรอโอ้ยังเปิดอยู่ปะ
ใช่ เปิดเปิดปิดไปหลายสาขาแล้วโควิด
รถคันแรกของคุณคืออะไรที่ซื้อเอง
คันแรกจริงๆก็ แซด เอ็กซ์ สิบ มอไซค์แต่ขายไปแล้ว
อ๋อแซดโฟร์ นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มอไซค์มอไซค์
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อที่บอกว่าบิดสามร้อยสี่สิบอะนะ
เอาออกเหอะอันเนี้ยสามสิบก็พอแล้ว
อ๋อนั่นนั่นนั่นอ่าโอเคแล้วก่อนที่คุณจะมาทำช่องกับกุ้งกุ้งก้องกุ้งถังเนี่ยกุ้งถังเนี่ยคุณทำอะไรมาก่อน
เราขับไม่เร็วขับเร็วทำไมใช่ ครับ อ่า เรียนหนังสือ
อันนี้อาชีพแรกเลย
อาชีพแรกจริงๆก็ YouTube ไง
เอาเหรอ
ใช่ YouTube
โอ้แล้วก็ยังทำอยู่ถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ
รถคันต่อไปที่อยากได้
ที่คิดใช่ไหม
อืม
รอดูครับผมจะถอยเทสลา
เมื่อกี้เห็นถอยออก
ไม่แล้วนะรถเขาเดี๋ยวเราถอยเอง
รุ่นอะไรรุ่นอะไร
Model Y
อ๋อ Model Y
Performance
โอ้
ที่บ้านช่วยกับที่บ้านซื้อ
คุณทำได้แน่นอน
สาธุเดี๋ยวจะตามไปเลยกันเลเนโซครับฝากด้วยครับ
<laughs> ช่วยบอกคำคมแบบว่าดำเนินชีวิตหรือทำงงทำงานเรื่องสาวๆอะไรบอกหน่อยนอกจากตัวเองโสดแล้ว
ขอคิดก่อนเอาคำดูถูกมาเป็นแรงผลักดันครับมันดีมากเราไม่ต้องไปโกรธเขานะอย่าดูถูกดูถูกไปเดี๋ยวทำให้ดูแค่นั้น
อ่า โอ้โห
ครับผม
สุดยอดครับ bank pi ครับ